สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whychannel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือทำไมต้องสังเกตอาการปวดหลัง ที่ร่วมไปกับ การปวดร้าวไปที่ขานะครับ เหตุผลก็คืออาการปวดหลังที่มีอาการปวดร้าวไปที่ขาร่วมด้วยเนี่ยบางทีมันก็เป็นจากการที่กล้ามเนื้อ ขากล้ามเนื้อหลังมันเกร็งตัวอย่างกระทันหัน นะครับแต่บางกรณีมันก็ไม่ใช่บางกรณีมันก็เกิดจากหมอนรองกระดูกสันหลังมันเลื่อน ไปโดนเส้นประสาททีนี้ถ้าเรารู้ว่า อันนี้มันเป็นน่าจะเป็นอันนี้อันนี้มันน่าจะเป็นอันนั้นมันก็จะทำให้เรา ปฏิบัติตัวถูกว่าควรจะไปพบแพทย์ทันทีไหมอะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้มาดูว่าเมื่อ ลุกขึ้นยืน เมื่อเรานั่งแล้วลุกขึ้นยืนเนี่ยปรากฏว่ามีอาการปวดหลังช่วงล่าง ร่วมไปกับการปวดขา สิ่งที่จะต้องสังเกตก็คือ 1. ถ้าปวดตึงๆรั้งๆไปถึงน่องนะครับส่วนใหญ่จะไปถึงน่องอาจจะเป็นที่ขาข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้เหมือนจะยืนตรงลำบากเหมือนมันยึดเอาไว้ไม่ให้ยืนตรงนะครับอันนี้ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อหดตัวทันที ก็ไม่มีอันตรายอะไรนะครับก็สักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มคลายตัวอาการปวดตึงไปที่น่องก็จะเริ่มดีขึ้น และถ้ามันเป็นการปวดจากกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงไปบริหารกล้ามเนื้อหลัง รู้จักท่านอนที่ถูกต้องซึ่งเราเคยพูดไว้แล้วในคลิปที่ผ่านมาเนี่ย อาการก็จะทุเลาลงแล้วก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรมากพบในคนที่อายุมากกว่า50ปีขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเป็นอาการปวดอีกแบบนึงละ ถ้าปวดเสียวไปตามขาเสียวแป๊บแป๊บแป๊บไปตามขาบางทีก็เหมือนไฟช็อตส่วนใหญ่จะเป็นข้างใดข้างหนึ่งไม่ค่อยเป็นสองข้างนะครับ แล้วก็มักจะปวดเสียวแป๊บ ไปมากกว่าน่องคือไปถึงปลายนิ้วเท้า อันเนี้ยอาจจะเป็นอาการของหมอนรองกระดูกเลื่อนซึ่งเราไม่ควรนิ่งนอนใจนะครับเพราะว่าถ้ามันไปกดเส้นประสาทเนี่ยมันไม่ดีแน่ ก็ควรจะไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์เนี่ยทำการวินิจฉัยว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่แล้วก็จะได้ทำการรักษาอย่างเหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีอาการปวดหลังร่วมไปกับการปวดขาให้สังเกตลักษณะคร่าวๆดังที่กล่าวไปแล้วเพื่อดูว่ามันเป็นเรื่องที่รีบด่วนรุนแรงไหมควรจะรีบไปพบแพทย์ไหมนะครับ ครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Whychannel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ฉันอยากรู้จักเธอ ฉันอยากได้ยินเสียงเธอ ฉันอยากเห็นแววตาเธอ อยากได้เคียงข้างเธอ ในทุกครา หากว่ารักเป็นใจ โปรดให้เธอหันมา ขอเพียงได้สบตา โอ้นางฟ้าในใจ อยากส่งใจไปให้เธอ หากรักนี้มีเธอ ฉันคงสุขทุกครา ได้ใจรักเธอมา มาเคียงอยู่ในใจ จะฝากใจให้เธอ แต่คนเดียว